大家好，今天我来介绍我新买的商品。วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งนะที่เพิ่งสั่งมาจาก Lazada นะก็เพราะว่าเทอมนี้เนี่ยมีเรียน มีเรียนอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับการวาดภาพจีน แล้วก็เขียนตัวอักษรจีนด้วยโปรแกรมจีนนะ ซึ่งมันต้องเตรียมอุปกรณ์หลายอย่างเลย ก็เลยเข้าไปดู Lazada เนี่ย Lazada ก็มีอุปกรณ์พวกนี้อยู่นะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่ามีอะไรมาให้ครบหรือเปล่านะ ดู นี่อุปกรณ์ของเรานะ ดูจากรูปที่ตอนที่สั่งเนี่ยก็ดูมีอุปกรณ์มาให้เยอะอยู่นะ มีหลายอย่างเลย เออ นี่เป็นภาพนะ ลักษณะของสีของอุปกรณ์เวลาใช้งานเนี่ย เวลาวาดก็สวยแบบนี้เลยนะ <laughs> โอ้โห ราคา สองร้อยแปดสิบแปด บาท <laughs> ประมาณนี้นะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ อันนี้ก็ของเพิ่งจะมาวันนี้เลยนะ เดินออกไปเอา นี่ไง ใช้เวลาประมาณ ห้า วันนะ ถือว่าเร็วมาก สั่งจากจีน กว่าจะผ่านกรมเข้ากรมศูนย์ ออกกรมศูนย์ ใช้เวลา ห้า วันถือว่าเร็ว รอไม่นาน รอไม่นาน มาเดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันเลยด้านใน อันนี้ก็เป็นข้อความจากร้านค้านะ เขาบอกว่า please don't give us negative feedback นะ อย่าให้ผลตอบรับที่ไม่ดีกับร้านเรานะ แต่ถ้ามีอุปกรณ์เป็นปัญหาอะไรเนี่ย ให้บอกเรานะ เดี๋ยวเราจะ take care อย่างดี <laughs> มีการ มีการบอกด้วย <laughs> มาลองแกะกันดู ดูซิว่าสภาพข้างในจะเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะ ฟ้าบ ค่อยๆแกะ ฟืด ซึม ออกมาแล้ว ดู ดูกล่อง เดี๋ยวดูกล่อง โอ้โห ดู เยินมาเลย ขาซ้าย ขาขวา <laughs> โอ้โห ประทับใจจริงๆ First first impression นะ โอ้โห ขาดมาเลย ดีนะไม่กล่องไม่แตกของร่วงลงมาออกมาหมด โอ้ ดูสิ กล่องซีลมายังไง อ่ะ แกะ แกะเลย อันนี้ก็ลีลานะ ตอนแรกกะว่าจะอัดคลิปเป็นแค่ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะ อัดแต่เสียง แต่ดู เออ อุปกรณ์มันมีเยอะ น่าจะมีดีเทลให้พูดอยู่ ก็เลย อันนี้ก็คืออัดบรรยายพูดใส่ซะหน่อย ครับ ค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะ ฟึง อ่า และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเราที่ได้มาจากการสั่งนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คของกันดูว่าครบหรือเปล่า อันแรกเลย อันนี้ก็คือ กัวขว้าเหยียนเลี่ยวนะ เหยียนเลี่ยวจิตรกรรม สีจิตรกรรมจีน ก็น่าจะสิบสองสีแหละ แต่ที่ดูนี่ก็คือกำลังหาสีดำ อยากได้หมึกสีดำนะ สีหลักของเราเวลาใช้ในการเขียนอักษรจีน มันต้องใช้สีดำ แต่ในกล่องนี้มันไม่มีอ่ะ สงสัยต้องซื้อเพิ่มอีกรายการหนึ่งแหละ อันนี้ก็คือจานสี เหมยฮวาเถียวเสื้อผาน อันนี้ผู้กัน อูชื่อเหมาปี มีมาห้าอันนะ อูชื่อก็คือห้าด้าม 只用精致毛笔เหมาปีนะ ก็คือเขาใช้แต่ขนที่ละเอียดเลยนะ อืม มีห้าไซส์ เดี๋ยวมาเรามาดูทีละอันนะ เดี๋ยวให้ดู เออ อันแรกก็จีเจียนต้าป๋ายหยุน ข้างล่างก็น่าจะเป็นบริษัทเขานะ บริษัทหรือคนที่ทำพวกแปรงนี่แหละ ชื่ออะไรมากริดมากริดอะ มาเจอรี่เทอร์อะไรอย่างเงี้ย นี่ลักษณะแปรงก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ มาดูอันต่อไป อะไรอะ เจียเจียนตะ เจียเจียนจงป๋ายหยวน ก็ขนาดกลางเนาะ เมื่อกี้ขนาดใหญ่ใช่ไหม ต้าป๋าย ป๋ายก็ขาวป่ะ ต้าก็ใหญ่เนี่ย ต้าป๋ายก็เออ ขนขาวใหญ่ อันนี้ก็ขนขาวกลางอะไรอย่างงี้ ไซส์นะ ไซส์กลาง จงก็กลางๆอ่ะ ไซส์ตรงกลาง อันนี้ก็เฉียวป๋าย เฉียวป๋ายก็เล็ก ขนขาวเล็กอะไรอย่างเงี้ย น่าใช้นะ น่าใช้ นี่อันต่อไป อันต่อไปเหมือนจะเป็นพวกขน ขนหมาป่าหรือเปล่า มันจะเป็นขนสีออกน้ำตาลน้ำตาลน่ะ อะไรนะ เจียงผินหลางขาว เจียงเผียนหลางขาว เห็นปะ อันนี้จะเป็นขนสีน้ำตาล อืม อันสุดท้าย เออ อันนี้ อันนี้ก็น่าใช้ อันเนี้ยมันจะเป็นไซส์เล็กสุด เดาว่ามันจะต้องเอาไว้ใช้เขียนพวกอักษรจีนอะ เพราะว่ามันปลายมันเล็กมากเห็นไหม เออ ชอบ ชอบอัน อันเล็กนี่แหละ เอาไว้เขียนอักษรจีนสวยๆอ่ะ เออ ขนมันอันเล็กๆนะ อันนี้คือทั้งหมด ห้า อันนะ ห้าไซส์ ที่เขาให้มาในเซต อันต่อไปคืออะไร ฟึน กางออกมา อึก นี่ก็คืออันที่เป็น อันที่เรียกว่าเหมาจ้าน ก็คงจะเอาไว้ใช้พวกรอง รองกระดาษอีกทีนึงเวลาวาดไม่ให้หมึกมันแบบว่าเลอะทะลุไปข้างหลังอะนะ ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ เซน โอเค และสุดท้ายก็คือ 生霜纸生霜纸三十张สามสิบแผ่น อ่าน อ่าน อ่านไม่ออก นั่งก็นั่งดู เอ๊ะ อ่านตัวไหนออกบ้าง <laughs> อ่านตัวไหนออกรู้เรื่องบ้าง ก็น่าจะเป็นพวกกระดาษสาจีนนี่แหละ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกัน เขาบอกว่าลักษณะมันจะเป็นแบบหยาบด้านหนึ่งเรียบด้านหนึ่งนะ ก็เลยเดี๋ยวจะแกะขอจับดูหน่อยว่าเฮ้ยใช่แบบที่เขาว่ากันหรือเปล่า แกะออกมาดู ฟื้อ จับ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  ออกมา ออกมาหน่อยนึง ฟื้อว้าว ใช่นะ จับดูแล้วมันหยาบด้านหนึ่งเรียบด้านหนึ่งจริงด้วย ของจริง ของจริง ของจริงเลย อุปกรณ์จีนสั่งจากจีนไม่น่าจะผิดหวังนะ <laughs> อืม เก็บอย่างเดิม โอเค แล้วอุปกรณ์เราก็มีประมาณเท่านี้นะ ครบไหมก็ถือว่าครบนะ ครบตามในรูปที่เขาโชว์อยู่ ว่ามีอะไรมาให้บ้างเงี้ย เออ ก็โอเค ใช้งานได้อยู่ ขาดอย่างเดียวสีดำต้องไปซื้อเพิ่ม <laughs> ในเซตนี้ไม่มีนะ แต่ในราคา สองร้อยเกือบสามร้อยนี่รู้สึกว่า น่าจะมีมาให้นิดนึงนะ แต่อุปกรณ์เขาคงคิดว่าเยอะแล้วละมั้ง ก็เลยให้มาแค่นี้ นี่ก็นั่งดู เอามานั่งดูอีกแล้ว หาดูสิเผื่อจะมีซ่อนสีดำไว้อยู่หรือเปล่า <laughs> ไม่มีแล้วเอาไปเก็บ โอ้ อะ นั่งดูอยู่นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับอุปกรณ์วาดภาพนะ ใครที่สนใจอยากจะลองแบบหัดวาดรูปหมึกจีนอะไรอย่างเงี้ยวาดรูปเกี่ยวกับการวาดภาพจีนอ่ะ ก็ลองสั่งมาดูมาลองเล่นกันดูได้นะ เซตถูกๆก็มีไม่ถึงร้อยสองร้อยไม่ถึงสองร้อยก็มีนะ น่าจะมีเซตถูกๆอยู่ ข้างหลังเขาจะมีไออย่างเซตเนี้ยเขาจะมีแนะนำสาธิตวิธีการวาดภาพวาดภาพจีนด้วยเขามี คิว อาร์ code ให้สแกนอยู่ด้านหลังไอ้กล่องที่เป็นกล่องสีอะลองสแกนดู เดี๋ยวจะไปเข้าเรียนดูก่อนนะว่าเหล่าซือสอนอะไรบ้างนะเกี่ยวกับการเอ่อวิธีการวาดต่างๆนะ เดี๋ยวจะลองเอามาใช้ดู แล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูทีนึง วิธีการวาดอะไรต่างๆ จะวาดได้เรื่องหรือเปล่านะ และก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมนะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปส่งใน Lazada ดูนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า ใจเจียน